สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะครับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม ตัว เอ บี เอส นะฮะ สีดำ คอนโซลสีน้ำตาลนะครับ คันนี้เดิมๆโรงงานนะฮะ ตัวรถสวยมากนะครับ พร้อมใช้งานเลยทางร้านตรวจเช็คเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับ สภาพก็เดิมๆนะครับ ล้อยางเดิมๆนะครับ พร้อมใช้เครื่องยนต์เดิมนะฮะ ทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เลย ชุดสีดำนะครับผมอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะฮะ โดยรวมยังสวยเลย เอ บี เอส ทำงานปกตินะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับผมเครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้ ไม่ดังไม่ควันนะฮะโดยรวมนะครับ สวยสะอาดมากๆนะครับ คันนี้คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ